สวัสดีค่ะ พบกันใน Asia Bookie Live Thailand นะคะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลค่ะ ข่าวแรกค่ะสำหรับเมื่อคืนนี้ฟุตบอลคาราบาวคัพนะคะ ก็มีเตะกันหลายคู่มาที่คู่แรกกันเลยนะคะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเจอกับเชลซีค่ะแมนซิตี้นะคะเขาก็ได้ริยาสมาเลสกดฟรีคิกให้ในต้นครึ่งหลังนะคะ แล้วก็มาได้ฮูเรียนอัลวาเรสค่ะ มาบวกเพิ่มให้อีก 1 แต้มนะคะ แล้วประตูของเขานะคะสเตฟานออเตกาเองก็เหนียวมากๆเลยค่ะ ช่วยให้เรือใบสีฟ้าเก็บชัยชนะเหนือเชลซีแบบมีคลีนชีตไป 2-0 นะคะ ผ่านเข้าสู่รอบถัดไปในคาราบาวคัพค่ะ ส่วนทางด้านเชลซีค่ะ ก็แพ้ไปนัดที่ 3 แล้วนะคะ จาก 4 เกมหลังสุดค่ะ อีกหนึ่งคู่ค่ะสำหรับทางด้านลิเวอร์พูลกับดาร์บี้นะคะ ทางฝั่งลิเวอร์พูลค่ะเขาก็ส่งตัวสำรองกับเด็กลงเต็มที่นะคะ ในการที่เล่นเกมเมื่อคืนนี้ค่ะ เกมก็เหนือกว่าเยอะเลยนะคะ แต่ว่าตลอดทั้งเกมไม่สามารถยิงประตูได้เลยทำให้เสมอกันไปแบบไม่มีสกอร์นะคะ ก็เลยต้องไปวัดดวงกันค่ะ โดยการไปยิงจุดโทษนั่นเองนะคะ แล้วก็ได้ควีวินเคเลเฮอร์ค่ะ เป็นฮีโร่โชว์3เซฟนะคะ พาลิเวอร์พูลชนะดาร์บี้ไป 3-2 ผ่านเข้ารอบไปป้องกันแชมป์ต่อค่ะ และสำหรับอาร์เซนอลนะคะ เจอกับไบรตันอีกหนึ่งคู่ค่ะของคาราบาวคัพค่ะ อาร์เซนอลนะคะก็ rotation ผู้เล่นเกือบทั้งทีมเลยเปิดบ้านขึ้นนำก่อนจากเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะคะ แต่หลังจากนั้นค่ะก็ไปโดนไบรตันนะคะยิงรัวจากประตูของแดนนี่เวลแบ็กนะคะ ซึ่งทางทีมปืนใหญ่เนี่ยเขาก็พยายามที่จะส่งตัวหลักไปช่วยท้ายเกมค่ะ แต่ว่ายังทำอะไรไม่ได้ทำให้พ่ายแพ้ไปทั้งหมด 3-1 พร้อมกับร่วงตกรอบ 3 ในศึกคาราบาวคัพ 2022-2023 ค่ะ สำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์เขาก็ไปเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ค่ะ ทางด้านไก่เดือยทองนะคะ บุกไปโดนเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ที่เหลือ 10 คนท้ายเกมค่ะ สอยไปทั้งหมด 2-0 นะคะ ตกรอบคาราบาวคัพไปตั้งแต่รอบ 3 เลย จากผลงานของเจสซี่ลินการ์ดค่ะ ที่ยิง 1 จ่าย 1 แล้วก็ได้เรนาโรดีนะคะ ยิงเบิกสกอร์แรกให้ในต้นครึ่งหลังค่ะ ศึกฟุตบอลเซเรียอานะคะ อินเตอร์มิลานก็ไปเจอกับโบโลญญาค่ะ ถึงแม้ว่าจะโดนนำก่อนนะคะ ตั้งแต่นาทีที่ 20 ค่ะ แต่ว่าอินเตอร์มิลานเขาก็เอาคืนรวดเดียวครึ่งโหลไปเลยนะคะ 6 ประตูโดยได้เฟเดริโกค่ะ ดิมาโก ทำผลงานโดดเด่นยิงคนเดียวไปทั้งหมด 2 ประตูนะคะ ช่วยให้พวกเขาเรียกฟอร์มเก่งเปิดบ้านถล่มโบโลญญาไปทั้งหมด 6-1 มี 27 แต้มค่ะ เทียบเท่ากลุ่ม top 4 นะคะ ส่วนทางโบโลญญาค่ะก็แพ้เป็นครั้งแรกจาก 3 นัดหลังนะคะ ยังรั้งอยู่ที่อันดับ 13 ของตารางค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข่าวที่นำมาเสนอในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบแล้วก็ถูกใจกัน อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ